ครับเดือนกุมภาพันธ์ ของทุกปีนะครับเป็นเดือนแห่งความรักโดยเฉพาะวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับวันแห่งความรักซึ่งความรักเนี่ยนะครับอาชญากรในโลกออนไลน์เนี่ยก็สามารถที่จะเอาความรักมาใช้ในการหลอกลวงพี่น้องประชาชนนะครับที่เรารู้กันดีก็คือ Romance Scam นะครับหรือหลอกรักออนไลน์นะครับที่มีการปลอมโปรไฟล์เป็นฝรั่งเป็นชาวตะวันออกกลางแล้วก็มาหลอกลวงหญิงสาวนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมี Hybrid Scam นะครับหรือหลอกรักชวนลงทุนที่ปลอมโปรไฟล์เช่นกันนะครับแล้วก็มาหลอกให้เหยื่อเนี่ยรักแล้วก็จากนั้นเนี่ยชวนไปลงทุนในแอปพลิเคชันที่ปลอมขึ้นมานะครับก็สร้างความเสียหายนะครับโดยเฉพาะในรูปแบบของทรัพย์สินให้กับเหยื่อนะครับยังมีอาชญากรรมที่เกิดจากความรักอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ sextortion นะครับหรือการหลอกลวงให้ถ่ายคลิปหรือรูปภาพลามกแล้วเอานำมาข่มขู่หรือแบล็กเมลนะครับไม่ว่าจะเป็นในรูปของตัวเงินหรือ ชักชวนข่มขู่ให้เหยื่อเนี่ยมามีเพศสัมพันธ์กับตนนะครับซึ่ง sextortion เนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องเกิดขึ้นจาก บุคคลที่ไม่รู้จักในโลกออนไลน์นะครับอาจจะเป็นบุคคลที่รู้จักก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นคู่รักนะครับหรือเพื่อนคนสนิทก็แล้วแต่นะครับที่มาชักชวนให้เราถ่ายภาพถ่ายคลิปลามกหลังจากนั้นเนี่ยก็มาข่มขู่นะครับเรียกร้องเป็นทรัพย์สินหรือไม่ก็ ข่มขู่ให้มันมีเพศสัมพันธ์กับตนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบก.ปอท.มีความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนนะครับจึงขอความร่วมมือนะครับไม่ถ่ายภาพหรือคลิปลามกนะครับไม่ว่าจะกรณีใดๆทั้งสิ้นเพื่อป้องกันการข่มขู่ในกรณีดังกล่าวหรือแม้กระทั่ง คู่รักที่รักกันวันนี้นะครับมีการถ่ายภาพถ่ายคลิปนะครับขณะมีเพศสัมพันธ์นะครับแต่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาจะรักเราไปตลอดเกิดมีการเลิกลาต่อกันแล้วไม่พอใจเขาอาจจะนำคลิปเหล่านี้ มาปล่อยใน สื่อสังคมออนไลน์สร้างความเสียหายให้กับเราก็ได้นะครับซึ่งหากมีเบาะแสนะครับพี่น้องประชาชนสามารถแจ้งเบาะแสมาได้ที่เว็บไซต์ของบก.ปอท.นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ซี เอส ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ขอบคุณครับ